เราจะไปที่ไหนดี อีนี่สร้างบ่มีเวียกมีงาน
ไปหาเลาะพี่น้องไปหาเลาะ
กับ กับสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องพวกปลายบุสุขุสุคนนะเจ้าค่ะพวกพวกอัมราราชนีแห่งหมู่บ้านผีปอบสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้ายพี่น้อง โอกาสกะหลายเถื่ออยู่มากะผ่านมาแต่ละเถื่อกะ แวะแวะหาน้องหลิงหลิงอยู่เจ้าค่ะเนาะลูกสาวของนางนี่แหละเจ้าค่ะ เพราะว่าห่างหายไปโดนเนาะเมื่อก่อนแล้วก็ที่ห่างหายไปคือว่าน้องหลิงหลิงก็อยู่กับแม่เมื่อก่อนก็ถ่ายคลิปก็ต้องอยู่กับแม่เนาะเจ้าค่ะเนาะก็ห่างหายไปช่วงหนึ่งบ่ว่าช่วงหนึ่งแหละโดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่านางผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาเพิ่นอยู่ คำว่าลิงลิงได้มาจากไสก็ได้มาจากนางแหละเป็นคนที่ตั้งชื่อให้น้องลิงลิงเจ้าค่ะ แต่ชื่อจริงเพิ่นก็มีอยู่เจ้าค่ะชื่อจริงเพิ่นชื่อเขาโรงเรียนนะพี่น้องไม่แวะเข้ามามาบอกเบาแก้วว่าลำมันเบิดเพราะว่าเพิ่นลงมันปีนี้เบาแก้วปลูกมันนะเจ้าค่ะก็สิแวะมาหาน้องลิงว่าเพิ่นสิอยู่บ้านหรือว่าบ่อยู่ก็บ่รู้นะเจ้าค่ะ แต่ว่าเห็นแม่ใหญ่เพิ่นอุ้มหลานชายอยู่ อุ้ม น้องบุญมีน้องมีบุญอยู่เจ้าค่ะ ตอนนี้นางก็อยู่หน้าบ้าน น้องลิงลิงเจ้าค่ะ ต่อเติมจากการ FC ของแม่น้องลิงกะ โอ้โหถือว่า แล้วไปส่วนหนึ่งเนาะข้างล่าง สบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
น้อง น้อง
น้องมีบุญ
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 หรือว่าบุญมี
หลายๆคนก็ทักถามนะเจ้าค่ะ ทักถามมานะเจ้าค่ะรับบ่ฮู้อะไร
บ่ได้รับบ่ได้รับหาวนอน
ง่วงนอน
อืม
คนตาหีบ
คนตาหิ
เดือนเดียวพี่น้อง
น้องมีบุญ
คนตาน้อย
หาก็เดือนเดียวนี่เบิ่งแน่นี่
เดือนปลาย
เดือนปลายมาเดือนปลาย ตอนตอนนั้นเป็นจักเดือนตอน
สี่เดือนสี่มื้อ
สี่มื้อเนาะตอนตอนตอนที่พาไปหมุกเนาะ
เดี๋ยวสี่มื้อ
ตรงใดแพ้ตรงไหนเศร้าเลยเนาะ
อืม
เศร้าแล้วตรงนี้เลยบ่
ไปแน่
นี่
ที่ยังบุบๆนี่บ่
อืมงอนนั่นงอนนั่น
นี่บ่นี่ ทางงอนพี
ข้างขาอ๋ออยู่ทางง่อนพี่
โอ้
นี่หมองอนยังบุบอยู่พี่น้องบุบลงอยู่ เอื้อยไปใส่สายลิงลิง
นี่ ไอ้ลิงนั่นลงใต้ลงอันห่อกระต้มเด้นี่
ลงไตลงไปห่อขนมบุญพระเจ้าเดนี่
โอ้ยังบ่เป็นหยัง
พี่น้อง หลายคนก็ทักถามมานะเจ้าค่ะว่าเป็นอะไรก็
ถ้ายังบุญหลายถ้าบุญหลาย
โอเคแหละพี่น้อง
อัน
โอเคค่ะยังแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
มือนาไปซักยาเลยค่ะ
น้องมีบุญนะคะ
อืม
ผิวก็สิเป็นผิวได้พอเหรอคะ
สีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งปนช็อกโกแลต
น้องลิงก็ลงลงไปบุญบ้านเขาเจ้าพี่น้องไปห่อขนมกับแม่สงสัย ส่วนพ่อเด้ขอสัมภาษณ์
พ่อกะเมื่ออยู่บ้านนะมง
เมื่อเลยให้ไปไปมามา
บ่ฮู้บ่ได้ทัน
เพิ่นได้เว้ากันเนาะแต่ว่าเมื่อเว้ากันแล้ว
เว้ากันแล้วค่ะบ่ เว้ากันเทื่อหนึงแล้ว
อืม
เว้ากันแล้วก็จักแนวใดบ่ตกแตกกัน
อืม
ยังสิเว้าใหม่อยู่วันที่23ว่าแนวนัดกันอีก
สิเว้าเป็นเรื่องเป็นราว อั่น บ่ทันได้แต่งซ้ำ
ทันได้แต่งแล้ว
ตอนนั้นก็ขอซื่อเนาะ
ขอส่ง
ขอส่งซื่อๆเออจักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องว่านางก็บ่ได้
มาหาลูกเลยแบบ
แต่งก็นัดกันว่าเดือนสอง
ก้าวก่ายผู้ใดเนาะเจ้าค่ะนางก็บ่ได้ก้าวก่าย
กายมาเดือนสองแล้วแต่งกัน
อ๋อ
กายมาแล้วเนาะ
กายมาแล้ว
แต่กี้ก็วางแผนไว้เว้าไว้ก็ว่าสิแต่งเดือนพู้นน่ะเนาะ
เดือนสอง
เดือนสองแต่ก็ผ่านมาก็บ่ได้แต่ง อ่าก็สิมีเหตุและมีผลแหละพี่น้อง
หับควันเด้อนี่ลุงหับควันเด้อลุงก็หักก็ลงมา
อืมอืม
โอ๊ย
ตั้งแต่
บักห่ามเอ้ย
เออเนาะ
ป้าก็
ใจเด้อเนาะ
หนี้สินก็บ่ทันเบ
เป็นิไงสูงเด้อ
ดพอได้ซื้อใส่ปากก็เหลืออยู่ร้อยหนึ่งพี่น้อง
เอ อได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะอืม
คำหูเด้อแหงหู
มื้อแลงก็สิได้ไปงานผูกแขนน้องเต๋ยนะเจ้าค่ะ
ได้ เนาะ
น้องเบาอ๋อย อืม
อืม
เอาไว้ซื้อขนม ถึงบ่หลายก็ยังดีอ่าถึงบ่หลายก็ยังดี
นั่นอันได้เงินบาทนะป้าเงินกีบครึ่งเลยรู้
เสเบิ่ง
มันได้เงิน
จ้า
เงินอีอำมาลาเลขอิหยังเฮ้ยลงท้าย
มันยังได้เงินบาท ห้าเจ็ด
357ของโตเด้อจ้ะ
ห้าเจ็ดพี่น้อง
อืม
อ่านี่ลูกกำเอาเงินนี่เอานี่เงินในกล่องเงินกล่อง
อาซกๆๆไว้ซื้อขนมเด้อ
เอ้
คำเนี่ยอ่ะ
ย
ของลุงแก้วนี่ศูนย์เก้าเอาเอาไปเลย
ศูนย์เก้า
ใครอยากได้เลขยังซื้อเด้อห้าเจ็ดกับศูนย์เก้า
เฮ้ยเก้าเก้าหลังบ่เฮ้ยแม่นเก้าหน้าเก้าหลังว่าจัก อุ๊ย เธอ เงินเธอเงินดีจริง
เงินมาน
ๆ เงินหมานเก้าหน้าเก้าหลัง
เก้าหน้าเก้าหลัง เก้าห้าสี่สี่
เออ
ขอบใจเด้อนะฮะ
หนึ่งศูนย์เก้าคำคูณคำคูณคำคูณคำ
คำคูณคำคูณยันไว้เป็นคนดี
อืม
นางมีบุญกับคนฮู้
เป็นคนดีของแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ เป็นผู้รู้ผู้ดี
โดยนะ
เด้อ
ก็บ่ได้ขี้ให้หั้นใดดอกครับบ้านนี่
เด้อ ก็ซ้ำนี่แหละเด็กน้อยเนาะเออ
ฉีดยาแล้วเพิ่นไข้
ไปซักวัคซีนหรือว่าเป็น
สซักสองเข็ม
อืมซักอยู่ไส
มาค้ำ
สุขศาลาบ่
นี่แหละ
แม่น
หลาย ๆ คนก็อยากเห็นนะเจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะ
คนเรียน
สมบูรณ์แล้วค่ะ แข็งแรงพี่น้องแข็งแรงเหลือแต่หลิงๆเดี๋ยวหลิงๆก็ขึ้นน่าจะขึ้นมาก็สิบ่อยู่ไปตูดฮอดค่ำพู้นมั้ง
บ่
อืม
จักหน่อยก็มา
ไปแล้วเก้าหน้าเก้าหลังนะพี่น้อง
เก้าน่ะโอ๊ยเงินก็เงินจับมาก็บังเอิญเก้าหน้าเก้าหลังอีหลีอะหลอ
อืม โชค
เออ เงินโชค
โชคความคูณ
เงินค้ำเงินคูณ ถึงบ่หลายแต่ก็ยังดี
แม่ใหญ่น่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดแล้วมักปลูกมักพังเอาแต่หลาน
ได้ร้านน้อยซ้ำได้งานเมือง
ปกติแม่ใหญ่เพิ่นก็มักปลูกมักผัง
แล่นออกไปน้อยบ่พอ2ชั่วโมงแล่นเข้ามาหาหลานปลูกหมักแตง
หลิงๆกำลังใหญ่ก็ได้มาอีกละคนหนึ่ง
หลาน
ปกติบ่ได้อยู่แล้วเฮือนฝนตก
บัดนี้ได้ผู้ชายบัดนี้
อยู่แหล้วอันนี้ก็อยากไปก็
เนี่ยอยู่นาบ่ได้คุณคนนะ
อาส่วนลุงได้สับไปไสตั้งแต่พู้
ลูกก็นอนอยู่เฮือน
อ๋ออยู่เรือนยังอยู่เรือนเนาะ
ร้านแต่งร้านแล้วบ่บัดนี้
กับเพิ่นนั่นแล้ว ใช่เพิ่นแล้วเห็นนั่นเห็นนี่กะ
คือสิคือสิเข้ากันแล้วไป
ส่วนลุง
อันก็มาบ่ายร้านอยากอุ้มร้านมันก็อุ้มอืมมาบ่ายอยู่มันก็อืม
อืม
ที่ที่มื้อนั้นก็
ดี
ผิดพลาดไปก็สิความคิดของเพิ่นนั่นแหละเนาะอือ
มันก็
ก็บอกมัน
อืม
จักแนวใดนะมัน
อืมมันก็บ่นั้น
อือ
ก็สิมีอิหยังล่ะบ่จัก
เนาะในใจเราก็บ่รู้อือ
อืม
บ่ฮู้กับคน
อืม
อือ
เคยอยู่นำกันเนาะก็บ่ฮู้
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดหยังเฮายากร้านก็ใช้เพิ่นก็ได้อยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาบ่ค่อยเฮ็ด
อืม ส่วนลุงก็อยู่เรือนพี่น้องอยู่เทิงเรือนพู้นล่ะนอนเทิงเรือนจ้ะค่ะ
กะไผ
อันนี้ก็พ่อใหญ่เพิ่นจ้ะค่ะ
ส่วนเลี้ยงๆมาแล้วกูเห็นนางเลี้ยงๆย่างมาแล้ว
พ่อใหญ่ลิงๆแม่นบ่ลิงลิงมาแล้วพี่น้องเจ้าค่ะหลายๆคนก็ลิงลิงมาแหน่
พ่อก็พัดแต่เมื่อก็บ่ได้โทรหาลูก
ก็คือว่าแหละพี่น้องบ้านมันก็ห่างกันแน่เนาะจากบ้านนางมานี่ก็ประมาณสามกิโลนะเจ้าค่ะสามกิโลเนาะ
อ๋อนอนแล้วบ่เช้านี่
นั่นแหละ
อีกอย่างไปๆมาๆมันก็ยากหั้นนะ
หลายเบิ่งนี่บ่
อืม
เบิ่งนี่คือสิกิน
จักหน่อยนี่ก็ลงยาแฮ่งลงนาแฮ่งก็สิยากพี่น้อง
แม่คือว่าลงมันน่ะบ่บ่บ่เห็น
ติงลิง ติงลิงหางสิงกิโลเอ้ย
บางแน่นี่คนได้เงินนี่ เขาได้เงินนี่
กิโล เอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใส่ไปห่อขนมเอาหยังมาฝากแม่
แล้ว ได้อันเดียวบ่กล้าขอ
พูดพูกมุกแต่งพวกผ้ามาขี้หูด
อืม
ใส่ว่าได้ไหน
เฮ็ดจั่งใดลูกเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเขิน
เดี๋ยวได้เอาเอา
เขิน
เอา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 
เอา ไผนี่นะไผ
สบายดีป้าลุงก่อน
เอาสบายดีก่อน
เขินแล้ว
เห็ดงามๆ
แม่บอนมาหาปฏิเขินบัดนี้เอาแล้วเกิด
นั่นเด้
เอ้า
กระพิษข้าง
เออ
ปะนันแล้วว่าอยากออก
เขินไหนนั่น
ใส่ซื้อก็ใส่ซื้อผัวมีเอาเกิบนะนะ
เลิกแลกเงินเรื่องบุญ
ปะนันว่าคิดฮอดแม่บอนอยากไปหาสบายดี สบายดี
สบายดีป้าลุงใส่สบายดีป้าลุง
เคยเฮ็ดอยู่ก็บ่เฮ็ดเนาะ
เอา
ใหญ่เลยพี่น้องอยากอายอยากเขินส่วนไปใส่ก็ยากซุมื้อนี้นางใหญ่
เออแรกแรก แรกแรกๆเมื่อไหนซีมากะส่วนไปเลยอยากไป
บ่จักนะ
อยากไปอยู่
อืม
ไปว่าไปหาเอ้ยเหมยไปอยู่ฮะเบิ่งแน่นี่น้อง
ได้บ่
น้องเจ้าได้เงินบักหลายนึงนี่นะเออจ้างก็สิบ่ให้กินขนม
อืม
เขิน
เอามีงอกเอา
เออ
เอามีงอกเอา
อันน้องเนี้ย
เออบ่งอกบ่งอกเงินน้องก็ซ้ำเงินโตนั่นแล้ว
หายังสาว หายัง
ฮะงอกอิหยังอีกบาดนี้เอ้าเอ้า
งอกเงินเงินเงินหลายไม่บอนบ่แพงบ่ฮะไม่บอนแพงมาคำบ่ไม่บอนแพงมาคำบ่สบายดีพี่น้องป้าจะเสียงหยัง
ดีแล้วเจ้าค่ะแข็งแรงแล้ว
โดยอีแม่บอนมาหาบ่ลูกอ้อยใหญ่เลยจังไปเด้อ
กินบ่รู้ได้ใดเฮ็ดได้
ใหญ่เลยจังขี่อันซ่อนรถถีบอลิงไป
ต้มกิน
อายกับน้องสิคนละผิวเด้อเจ้าค่ะเด้อส่วนเอื้อยได้แม่เจ้าค่ะ
แถวข้างกอไผ่ครับ เออ มันยามอยากได้มันบ่เห็น
โอ้นอาปากไปกองปองปอง
มีเงินโศกใบหนึ่งหันก้าวหน้าก้าวหลัง
เอาแม่นบอก
มันโง่ไหน
อู้ขอบคุณ
ใบ
ตอนนี้
หลาย
เขียวกันก้าวหน้าก้าวหลัง
มันไปแล้วมัน
ๆเดี๋ยวเป็นเก็บไว้
มัน
หายากเกาหนาเกาหลังนี่
เอา โอ้จ้างอะไรก็มันเป็นอันเอาย่างไก่แล้วมันติด
โอ้เกาหน้าเกาหลังอะลี
ใส่เอามาให้แม่กินน้ำดีกว่าข้าวข้าวต้มนะ
แบ่งแบ่งแม่แน่
ไม่ไหว
แพงอยู่เอ้า
สมมติว่า
เอ้ยแพงแพงบ่
กินน้ำดีก่อน
อ้าว
หลายคนก็ทักถามหานะจ๊ะค่ะน้องลิงเป็นยังไงโตแล้วค่ะ เริ่มเป็นสาวแล้วพี่น้องอีกบ่กี่
แม่น
กี่ปีจ้ะค่ะ
หาปีสิหา
จังนั้นก็ได้ลูกเคย
เออจากนั้นก็ได้ร้านเคยแหละ
ปีหน้าเขาโรงเรียนเต็มที่เต็มปีแล้วล่ะ
มี FC ว่าอยู่ให้ไปหามาล่าแน่ ก็เลยว่าให้นั่งไงสะก่อนให้นั่งขี่รถถีบไปเอง
ตัวนี้มันหมอมันตันหมดเด้ตัวนี้
ขี่รถขี่รถถีบไปเองนะลูก
มันหลอกตกลงไป
สมมุติว่าเฮามั่งแล้วนี่
อยากนอนหาวงาบหาวเงย
ถอดบ่ได้
เอางะเอาเงิน
อากาศดีเลย
เป็นไข่เลยบ่ได้อาบน้ำได้เสร็จแต่โต
เอาแต่สปริงออกก็
ฉีดวัคซีน
ใครไปฉีดวัคซีนมา
ถอดบ่ได้มันขาด
ฉีดวัคซีน
บ่ได้เฮาก็
ปะเข้าไปเบิ่งในบ้านอัปเดตดู
ช่วงแห่งบ่อยู่
เอื้อยอ้าย
มันหลวมเนาะ
ปูพื้นเฮ็ดให้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ไป
มาเข้ามา
ลิงลิง
สิเมื่อปะเพิ่นอยู่ดอกเขาเวลาเขาบ่ได้หลายเด้อ
ไปลิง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 เข้าในเฮือนลูก
เออใส่
ภาพรถถีบน้อยก็มีป๊าดบักมี่พี่น้อง สมดกโพดดกโพแท้แต่ว่าหลังบ้านของนางก็เป็นเด้มักมี่
เรื่องซ่อมแปลงนี่ยอม
ยายศรีบ่มักบักมี่
เรื่องก่อสร้างก็ยอม
ความดูเขาเจ้าเขาเจ้าก็มีสวนครัวหลังบ้านเด้
ตาหมมีสมดกแท้อันนี้
เออบ่แน่ว่าสวนครัวก็ได้
มักเพชรกระดกมีครบ
ใส่ผ้าเป่าลุงเขาเบิ่งห้องอีร้อยนอนอยู่ไสนอนอยู่ไส
แล้วก็เบิ่งห้องไว้ก็เบิ่งห้องไว้
ห้องนี่พี่น้อง ห้องนี่แหละห้องนี่เคยเคยเฮ็ดนะพี่น้องเคยเปิดร้านเสริมสวยนำกันแต่สมัยบ่มีหยังพู้นแหละจ้ะค่ะ
พาไปก่อนก็เบิ่งห้องไว้ ห้องนอนจะอยู่ใต้
ตอนนี้ก็เป็นห้องนอนห้องพักเพิ่นแหละจ้ะค่ะ
ว่าหันกับภาพไปได้ว่างั้นแม่บอนเพิ่นเป็นอันนะกะไปแล้วไปไปกินน้ำเย็น
หมุนหมุนหมุน
ทางนี้ก็จะเป็น
รออีกนี่รอนอกรอเจ้า
หม้องล้างถ้วยล้างชามซักผ้าหลังบ้านก็จะเป็น
เจ้าเป็นไง
สวนครัวเจ้าค่ะหมากละมุดบ่เป็นบ่ปีนี้นะ
หมดแล้วมันมา
โอ้เบิดหมากอะ
ไปไปไปกินข้าวมาลาของไปป้าไง
ไปไปไปกินข้าวกับป้าปะ
มาลาอยู่กินข้าวพี่ก็ได้
เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะลิงลิง
ลิงลิง
ไปออกไปยุไปยุ
ไปไหมไป
ไปหากระเหมยไปยุ
ไปไหมเขินโว้ย
เขินบ่ปากว่าวเงาะ จะได้แนวไผดอก
เงาะแม่ว่าแม่เอาเงินให้น้อง
โอ้ยยัง
เงาะยังสะ
เงาะยัง
เงาะยังสะ
เงาะยัง
ฮะ
โอ้
ตัว
บ่เป็นตาแพงซะบ่เป็นตาแพงซะ
จะจุ่มอย่างข้างหลังออกมาแล้วค่ะพี่น้องมาที่นี่ก็สิได้ลาพาจากกันนะจ๊ะค่ะเนาะเดี๋ยวจะกินข้าวเฮือนเบาแก้วก่อนไปฝากท้องก่อนจ้ะค่ะ เพิ่นแกงหน่อไม้จ้ะค่ะ มามามาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกัน
มันก็ฮอด
กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่เจ้าค่ะ
แล้วเราเอาผู้ตู้ไป
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่โอ้ย
ได้นะ
ได้ผักแว่นผู้เด้อ
เขาเอาเครื่องนึงได้นี่
แม่นบ่
คือกูลงไปตัว
อ้าผักแว่นคือป่งไว้แท้
ดึงเอาดึงเอาบ่ได้อึดน้องก็ไม่หงนั่น
ผักกันยิงหน่อยมันมันออกแล้วป่งยังจักหน่อยก็ป่งเนาะพอ
มามากินข้าวพี่น้อง
เอามา